สวัสดีครับ สบายสไตล์นายพุดครับผ้ารอผ้าเที่ยว มื้อนี้สิพาเข้าวัดอีกครับ มาเบิ่งวัดอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานี่ครับ เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งครับ เดี๋ยวเขามาเบิ่งในวัดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ ช่องใหม่ช่องนี้ เว้าผิดเว้าถูกจังไดบ่คล่องบ่ชัดก็ ขออภัยไว้ในเด้อครับเพราะมันเป็นช่องใหม่อยู่ เดี๋ยวก็สิปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวไปรอเบิ่งข้างในครับ ว่าวัดนี้สิสวยงามขนาดใด ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทสอ อุไลครับสองห้า สองห้า น่าจะเป็นเป็นชื่อคนที่เพิ่น ก่อสร้าง ไอ้ตรงนี้ไว้ครับ นี่ครับลานดังครับ ตรงนี้จะเป็นลานดัง ร่มรื่นดีครับ วัดนันตาราม หอระฆังครับ ตรงนี้ งามคักอีหลีครับ งามคักอีหลีวัดนี้ ครับเบิ่งหลังคามันครับ อันนี้ผมถ่ายจากด้านหลัง หลังใหญ่ครับ เป็นหลังคาซ้อนๆกันขึ้นไป เป็นแบบเรือนโบราณครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเข้าวัดอีกทางหนึ่งครับ ด้านข้าง สิมีรูปสิงห์ ใหญ่ อยู่ สองตนครับ ใหญ่คักครับวัดนี้ งามพร้อมครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาในวัดนี้ครับ อันนี้ก็สิเป็นต้นโพธิ์ครับ สิมีเก้าอี้ไว้ให้นั่งพัก ร่มเย็นร่มรื่นดีครับวัดวัดนี้ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆครับ ผมว่างามคักครับวัดนี้ ถ้าเป็นวันปกติถ้าบ่แม่นช่วงโควิดนี่ ผมว่าน่าสิมีคนเข้ามาท่องเที่ยวมากราบไหว้กันหลายครับ ไอ้วัดนี่ เป็นวัดอีกวัดหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงอยู่ในอำเภอเชียงคำ ในอำเภอเชียงคำนี่มีวัดอยู่หลายวัดครับ หลายแห่งครับ วัดนี้ก็สิเป็นวัดหนึ่งที่แบบว่าเวลาคนมาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอนี่ต้องเข้ามากราบไหว้ครับ เพราะมันเป็นวัดที่ที่งามอีหลีครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์นี่มันก็มีคนมากราบมาไหว้อยู่ครับ ช่วงนี้มันแดดมันร้อนนะครับเอ่อบางทีกล้องก็อาจสิบ่ค่อยชัดแล้วครับ มันย้อนแสง นี่ครับเบิ่งหลังคาเก่าครับ เก่าแรงครับวัดวัดนี้แต่ว่าหึงคงสภาพแบบวัดทางเหนือครับ กระเบื้องนี่ยังมุงเป็น เป็นไม้ครับพู้นนะครับใหญ่งาม เดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งทางในเบิ่งครับ เพราะว่ามันมันมีคนเข้าไปกราบไหว้อยู่ คิดว่าน่าสิเข้าไปได้แต่ว่าก็บ่มีเห็นมีพระนะครับ ถอดรองเท้าครับ เดี๋ยวนะครับกล้องมันอาจสิบ่ค่อยชัดครับ ขออภัยนะครับ กล้องบ่ค่อยดีครับ นี่ครับภายใน ภายในวัด อาจจะมั่วเนี่ยนะครับไล่ตาเนี่ยนะครับ เงียบสงบเย็นครับ อันนี้ก็เป็นสมุด สมุดลงชื่อเป็นได้น้ำ คนที่ แวะชมครับ เดี๋ยวผมก็สิลอง ผมสิลง ลงชื่อไว้ก่อนครับ นี่ผมก็ลงชื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งข้างในครับ งามครับ เป็นวัดแบบ วัดเก่าแก่ครับ ขออนุญาตซูมนะครับ นี่ครับ ภายภายในครับ เป็นเสาก็สิเป็นเสากลม ลวดลายนี่งามครับ พูดนะครับ อันนี้ข้างบน กระเบื้อง เป็นลวดลายที่ สวยงามคักครับ เข้ามาข้างในนี่รู้สึก รู้สึกดีแรงครับ เงียบสงบ พู้นครับ กระเบื้องเขา มุงกระเบื้องมุงฝ้า ลายไม้ทั้งนั้นเลยครับ เป็นลายแบบเก่าๆ พื้นก็ สวยงามครับ สะอาด ตรงนี้ก็สิเป็น ที่ พระเพิ่น นั่งเทศน์นั่ง ก็สิเป็น หม้องที่ พระเพิ่นมาเทศน์มาให้พรครับ งามครับวัดนี้ สุดยอดเลยครับ พู้นนะครับ ไผอยู่ใกล้ๆได้ผ่านมาทางเชียงคำอำเภอ เชียงคำจังหวัดพะเยานี่ครับ แวะเข้ามาเที่ยวเด้อครับ วัดนันตาลารามครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้พระแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ผมก็ กราบไหว้ขอพรแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นคาถา บูชาครับ วัดนัน ตารามครับ ขอพร ให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงครับ มุดโลกมุดโลกมุด โศกมุดไพ่ครับ มีแต่โชคมีแต่ลาภ งามดีครับวัดนี้ เดี๋ยวผมสิพาย่างออกไป เบิ่งบริเวณรอบๆข้างนอกวัดอีก สักพักหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ผมเห็นมีคนมากราบมาไหว้อยู่ครับคาถาบูชาขอพรพระ อุปคุต นะครับ ผมก็ ท่องคาถาไปแล้วล่ะครับ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆ ตรงนี้ก็สิเป็น พระธาตุครับ พระธาตุ แนวนี้ทรงนี้ ใน แถวแถวเชียงคำนี่ที่ผมไปเบิ่ง สิมีเกือบทุกวัดนะครับ ก็สิเฮ็ดพระธาตุขึ้นมา ก่อนหน้านั้นผมก็เฮ็ด เฮ็ดคลิปวัดชัยภูมิ วัดแสนเมืองมา มีคือกันครับ ตรงนั้นก็สิเป็นพญานาคครับ พญานาค ครับ นี่ก็เป็นต้นลำไยครับต้นลำไยนี่ กำลังออกดอก ออกผลครับ เป็นรกคักครับ เป็นรูป รูปปั้นครับ อาจจะเป็น เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้นะครับ ภายในวัด ผมก็บ่ได้ศึกษา รายละเอียดของทางวัดมาดีนะครับ เพราะว่า ผมผ่านมาผมก็เข้ามาเลยครับบ่ได้ศึกษาก็เลยบ่ค่อย บอกรายละเอียดทั้งเบิดบ่ได้ชัดเจนครับ แต่ว่า ตามความรู้สึกของผมผมว่า วัดนี้เป็นวัดที่งามครับ งามแล้วก็กว้างใหญ่ดี เบิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ช่วงนี้ก็สิเงียบๆแหน่ครับ บ่ค่อยมีคนเข้ามา <coughs> กราบไหว้ปานใด นี่ครับ พื้นที่กว้างขวางครับ กว้างกว่ากว่าวัดไอ้แสนเมืองมากว่าวัดไอ้ ชัยภูมิที่ผมไปมา สองคลิปนั่นครับ ต้นต้นโพธิ์ แต่ว่าก็อยู่ในอำเภอเชียงคำคือกันครับ ยังเหลืออีกหลายวัดครับ ที่ผมยังบ่ได้ไปในอำเภอเชียงคำนี่ เป็นวัดที่ ชาวอำเภอเชียงคำอำเภอใกล้เคียง ทางภาคเหนือหรือ จังหวัดอื่นก็ผ่านมา กราบไหว้กันหลายครับ เพราะเมื่อกี้นี่ผมก็ไปลง ลงชื่อเข้ามา ไอ้กราบไหว้มาเยี่ยมชม ผมก็เห็นคนที่เขาลงชื่อมาจากจังหวัด หลายๆจังหวัดครับ บ่แม่นเฉพาะคนที่ อยู่จังหวัดพะเยา มีทั้งอีสานทั้ง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาค หลายๆครับจังหวัดที่ผมอ่านเบิ่งเมื่อกี้นี้ มีหลายๆจังหวัดที่เขาเข้ามาครับ เดี๋ยวผมสิ พาไปเบิ่งอีกหลายวัดอยู่ครับในอำเภอเชียงคำนี่ มีแต่วัดดีๆงามๆ ออกสไตล์แบบ โบราณโบราณครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็คือสิ ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ พาเลาะพาเที่ยว สบายสไตล์นายพุดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ